สวัสดีครับ ผมนายแพทย์จักรีวัชรครับ วันนี้นะครับผมอยากจะเริ่มต้นโดย medical scenario นะครับ วันนี้นะครับเรามีคุณ A เป็นพระเอกนะครับ คุณ A เป็นชายอายุ 66 ปีนะครับ แล้วก็ ประวัติ medical history ของเขานะครับ เขาเป็นคนที่เป็น obesity เป็นคนที่เป็นโรคอ้วนน้ำหนักเกินมาตรฐานตัวเองนะครับแล้วเขาเป็นคนที่เป็นโรคเบาหวานนะครับ เป็น diabetes แล้วก็เป็น hypertension หรือว่าความดันโลหิตสูงนะครับ แล้วก็คุณ A นะครับ เขาเป็นคนที่ชอบสูบบุหรี่นะครับ แล้วก็สูบ 2 packs per day สูบ 2 แพ็คต่อวันนะครับ แล้วก็ประวัติ family history ของเขาครับ คือคุณ A เนี่ย เขามีคุณพ่อที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ แล้วคุณพ่อนี่มีประวัติเป็น stroke นะครับ เขาเสียชีวิตเพราะว่าเป็น complication of stroke หรือว่ามีอาการแทรกซ้อนของ stroke เนี่ยทำให้คุณพ่อคุณ A เสียชีวิตนะครับ และคุณ A เนี่ยเป็นคนที่ เราเรียกว่ามี sedentary lifestyle นะครับ หรือว่าชีวิตเนี่ยเขาไม่ชอบออกกำลังเขาชอบอยู่เฉยๆเขาขนาดเดินไปซื้อ grocery หรือเดินไป ซื้อกับข้าวเนี่ยเขาก็ไม่ยอมไปเขาให้ภรรยาเขาซื้อกับข้าวอย่างเดียวนะครับ เขาไม่ชอบไปยิมนะครับ ชอบอยู่เฉยๆชอบนั่งอยู่เฉยๆนะครับ ภรรยาเขาเนี่ยแนะนำให้คุณเอเนี่ย เลี้ยงหมานะครับ อย่างน้อยถ้าคุณเอเลี้ยงหมาเนี่ยคุณเอต้องตื่นเช้าพาหมาไปเดิน ตอนเย็นก็ต้องพาหมาไปเดิน แล้วก็ มีการ feeding schedule ให้อาหารหมาต่างๆใช่ไหมครับทำให้ชีวิตของคุณเอเนี่ย active มากขึ้นนะครับ แต่คุณเอก็ไม่เอานะครับ คุณเอไม่ยอม มีหมาไม่ยอมไปลงยิม ไม่ยอมออกกำลังกายเลยนะครับ ชอบอยู่ เฉยๆอย่างเดียวนะครับ งานของคุณเอคืออะไร คุณเอเขาเป็นทำงานเกี่ยวกับสต็อกนะครับทำงานเกี่ยวกับการเงินทำงานเกี่ยวกับสต็อก แล้วก็hobby ของเขาหรืองานอดิเรกเขาเนี่ยก็ชอบ คริปโตเคอเรนซีหรือชอบบิตคอยน์เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งวันเนี่ยตอนเขาตื่นเช้ามานะครับเขาก็ดูคอมพิวเตอร์ทั้งวันดูสต็อกทั้งวัน ดูบิตคอยน์ทั้งวัน แล้วก็สูบบุหรี่ไปด้วยสูบบุหรี่ไปด้วย แล้วก็เล่นคอมพิวเตอร์ดูสต็อกด้วยนะครับไม่ออกกำลังกายไม่อะไรเลยนะครับ แม้แต่ว่าคุณเอเป็นเบาหวานนะครับจำได้ไหมครับประวัติเขาเป็นเบาหวานเขาเป็นเบาหวาน type 2 หรือ type 2 diabetes นะครับ แม้แต่เขาเป็นเบาหวานเนี่ยเขาก็ชอบทานอะไรหวานๆเขาเป็นคนที่ชอบแบบทานของหวานมาก ชอบทานอะไรที่มีน้ำตาลเยอะๆนะครับ ก่อนจะเล่าต่อกับคุณเอนะครับ ผมอยากจะ remind ทุกท่านว่าเนี่ยเบาหวานเนี่ยมันมี 2 ประเภทใช่ไหมครับ type 1 กับ type 2 คุณ A เนี่ยเป็นเบาหวานแบบ type 2 diabetes นะครับเบาหวานประเภทที่ 2 ประเภทที่ 2 แบบเบาหวานเนี่ยใครๆก็เป็นได้ใช่ไหมครับ เขาเรียกว่า acquired diabetes นะครับ คือ diabetes type 2 นี่คือ acquired diabetes คือ ถ้าเราอายุมากขึ้น เราทานอะไรต่างๆ เราไม่ออกกำลังกาย เราน้ำหนักตัวมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย ใครๆก็เป็นเบาหวานประเภทที่ 2 ได้นะครับ คือเบาหวานเนี่ยคือร่างกายของเรานะครับ คือตับอ่อน pancreas เนี่ยจะปล่อยฮอร์โมนอินซูลินออกมานะครับ และธรรมดาแล้วตอนเราทานอะไรที่มีน้ำตาล ตอนเราทานอะไรหวานๆเข้ามาเนี่ยฮอร์โมนอินซูลินที่ตับอ่อนหรือ pancreas ของเราปล่อยมาเนี่ยจะเอาน้ำตาลตัวนี้เนี่ย จากในเลือดของเราแล้วเข้ามาในร่างกายของเราแล้วเผาผลาญเรา metabolize เอาน้ำตาลมาใช้ให้เป็นประโยชน์ใช่ไหมครับ แต่คนที่เป็น type 1 เนี่ย type 1 เนี่ยคือฮอร์โมนอินซูลินที่ออกมาจาก ตับอ่อนเนี่ย มันน้อยเกินไปหรือมันผลิตไม่พอทำให้คนไข้เนี่ย เอาน้ำตาลมาเผาผลาญไม่ได้นี่คือ type 1 นะครับ และส่วนมาก type 1 เนี่ยเราจะเห็นในเด็กๆนะครับ เด็กๆจะเป็นเบาหวานแบบ type 1 นะครับ type 2 แบบที่คุณ A เป็นเนี่ยคือ เป็นผู้ใหญ่แล้ว แล้วก็ร่างกายของเขาธรรมดาเนี่ยแต่เขาทานอาหารเยอะตัวน้ำหนักเยอะ เยอะกว่าปริมาณมาตรฐาน มีไขมันในร่างกายมากมากเกินไปนะครับ และถ้าไขมันในร่างกายมากเกินไปเนี่ยมันจะไปก่อกวนฮอร์โมนอินซูลิน ไม่ก่อกวนการทำงานของฮอร์โมนนี้ไม่ให้ฮอร์โมนนี้เนี่ย เอาน้ำตาลเข้าจากเลือดเข้ามาในร่างกายของเรามาเผาผลาญนะครับ และน้ำตาลที่อยู่ในเลือดเนี่ยก็จะเกาะอยู่ในเส้นเลือดเป็นหินปูนเป็น plaque มากขึ้นทำให้เรามีความดันโลหิตสูงทำให้มี complication หรือว่ามีอาการแทรกซ้อนต่างๆนะครับ คุณ A เนี่ยเป็นเบาหวานประเภท 2 เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณ A ในนี้หมายความคุณ A เนี่ยเขาเป็นเบาหวานแบบเพราะว่าเขาไม่ healthy เขาไม่ออกกำลังกายเขานั่งอยู่เฉยๆเขาทานอาหารอย่างเดียวทั้งวันเขาสูบบุหรี่เยอะนะครับเขาไม่ดูแลตัวเองเขาเลยเป็นเบาหวานประเภท 2 นะครับ โอเค ต่อนะครับเล่าต่อ ตอนนี้ถึงเวลา dinner time หรือเวลาอาหารเย็นคุณเอทานอะไร คุณเอทานข้าวขาหมูครับ หลังจากทานข้าวขาหมูเสร็จแล้วเนี่ย dessert หรือว่าของหวาน คุณเอทานข้าวเหนียวทุเรียนครับ ข้าวเหนียวทุเรียนแล้วก็ราด coconut milk extra ใส่กะทิเยอะๆนะครับ และตอนเขาทานข้าวเหนียวทุเรียนอร่อยๆของเขาอยู่เนี่ย อยู่ดีเนี่ยคุณเอเนี่ย เริ่มรู้สึกใช้ด้านซ้ายของร่างกายเขาไม่ได้นะครับ รู้สึก คล้ายๆแบบเหมือนอัมพาตเป็นอัมพาตด้านซ้ายของร่างกายโดยเฉพาะแขนนะครับ เขาพยายามตักข้าวเหนียวทุเรียนมาเข้าปากเนี่ยทำช้อนตก ทำช้อนตกแล้ว control แขนด้านซ้ายไม่ได้นะครับ อยู่ดีแบบขยับเขยื้อนไม่ได้เลยด้านซ้ายของร่างกายของเขานะครับ แต่เขา communicate เขาบอกภรรยาเขาได้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ตอนพูดเนี่ยเขารู้สึกแบบเหมือนคนสับสนนะครับ สับสนขยับด้านซ้ายไม่ได้ แล้วก็ ตาเขาเนี่ย ตาเขาจะมองไปด้านขวานะครับ หัวนี่ไปด้านขวา ตาไปด้านขวา แล้วพยายามจะไม่มอง เขาพยายามจะไม่มองด้านซ้าย พยายามไม่มองแขนกับขาของเขานะครับ แต่แขนด้านซ้ายเนี่ยเขาใช้ไม่ได้เลยนะครับ ภรรยาของคุณเอเนี่ยพาคุณเอไปโรงพยาบาลนะครับ แต่ตอนถึงโรงพยาบาลเนี่ยอาการทุกอย่างของคุณเอเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิม เขาสามารถใช้แขนด้านซ้ายได้ เขาสามารถเดินได้ขาด้านซ้ายของเขาใช้ได้หมดเลยนะครับ ตาเขาเนี่ยกลับมามองตรงๆเหมือนเดิมนะครับ หัวเขาจากเอียงไปด้านขวาในหัวเขาเหมือนเดิมนะครับ ตอนก็ถึงโรงพยาบาลเนี่ยอาการทุกอย่างที่เขาเป็นเนี่ยกลับกลายเป็นเหมือนเดิมหมด เขาเดินได้เขาพูดได้เขาใช้แขนด้านซ้ายของเขาได้หมด ท่านสามารถทายได้ไหมครับว่าคุณเอเนี่ยเป็นอะไรแล้วเกิดอะไรขึ้นกับคุณเอถ้าท่านทายว่าคุณเอเนี่ยเป็นอะไรที่เรียกว่า transient ischemic attack นะครับ หรือว่าภาวะสมองขาดเลือดชั่วคราวนะครับ transient ischemic attack นะครับ ท่านทายถูกต้องเลยนะครับ คุณ A เป็น transient ischemic attack นะครับ ที่เขาเป็นอาการที่อยู่ดีเนี่ยใช้แขนด้านซ้ายไม่ได้ด้านซ้ายเนี่ยด้านซ้ายของร่างกายเขาขยับไม่ได้ชั่วคราว แต่ตอนมาถึงโรงพยาบาลเนี่ยทุกอย่างเขากลับเป็นเหมือนเดิมหมดเนี่ย อันนี้คือ transient ischemic attack นะครับที่คุณ A เป็นนะครับ เรามาดูคำสักแป๊บหนึ่งนะครับคำว่า transient นะครับ แปลว่าไม่ถาวร transient แปลว่าแป๊บแป๊บไม่ถาวรนะครับ และ ischemia เนี่ยเป็นคำแพทย์แปลว่าเลือดเนี่ยไหลไปถึงอวัยวะ หรือไหลไปถึงจุดหมาย หรือไหลไปถึงสมองไม่เพียงพอนะครับ คือเลือดเนี่ยไปเลี้ยงอวัยวะ อันหนึงไม่เพียงพอนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเอาคำมารวมกันนะครับ transient ischemic attack เนี่ยแปลว่าเลือดเนี่ยมันไหลไปที่สมองไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอแบบแป๊บๆนะครับแบบแค่แป๊บเดียวแค่เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอแป๊บหนึ่งนะครับทำให้คนไข้เนี่ยมีอาการต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น transient ischemic attack เนี่ยคือเลือดเนี่ยมัน interrupted หรือเลือดเนี่ยที่จะไปเลี้ยงสมอง เลือดที่จะไปเลี้ยงสมองเนี่ยมันอยู่ดีเนี่ยมันมีอะไรมาคล้ายๆแบบ interrupt การไหลเลือดเลือดที่จะไปเลี้ยงสมองทำให้เลือดมันเลี้ยงสมองไม่พอเป็นระยะระยะทำให้คนไข้มีอาการต่างๆนะครับ แต่อาการนั้นไม่ถาวรนะครับ ถ้าอาการถาวรนะครับคือเป็นอาการที่เราเรียกว่า stroke นะครับ stroke คือเลือดเนี่ยไปเลี้ยงสมองไม่พอแบบนานๆเข้านานๆเข้าเนี่ยซะจนเนื้อเยื่อในสมองเนี่ยมันตายลงนะครับ และตอนเนื้อเยื่อสมองนั้นตายลงเนี่ย อันนี้คือเป็นอาการถาวร อันนี้คือเป็นแบบคนไข้จะเป็น stroke นะครับ แล้วตอนคนไข้เป็น stroke ได้เป็นอาการถาวร ถ้าคุณ A เป็น stroke เนี่ย ถ้านานๆเข้าเนี่ย เลือดไม่ไปเลี้ยงสมองของคุณ A นานๆเนี่ย แล้วก็เซลล์ในสมองคุณ A ตายลงเนี่ย การที่เขาขยับแขนด้านซ้าย หรือว่าขยับด้านซ้ายของร่างกายของเขาเนี่ยไม่ได้เนี่ย มันจะกลายเป็นอะไรที่ถาวรเลยนะครับ และที่คุณ A เนี่ยเป็น transient ischemic attack หรือว่าภาวะสมองขาดเลือดชั่วคราวเนี่ย เป็นเพราะว่าเขาเป็นคน unhealthy ใช่ไหมครับ เป็นเพราะเขาเป็นคนน้ำหนักตัว ค่อนข้างหนักเป็นคนเป็นโรคอ้วน เป็นคนที่ชอบสูบบุหรี่ เป็นคนที่ไม่ออกกำลังกายนะครับ สิ่งเหล่านี้จะทำให้เส้นเลือดเนี่ยเส้นเลือดของเขาเนี่ยอาจจะมี plaque หรือมีหินปูนใช่ไหมครับ เส้นเลือดที่ไปที่สมองนี่เป็น carotid ใช่ไหมครับ common carotid แล้วก็ internal carotid เนี่ยที่เอาเลือดไปหล่อเลี้ยงสมองใช่ไหมครับ แล้วเรามี vertebral artery ด้วยที่ไปที่สมองแต่ว่าส่วนมากเลือด เยอะๆที่ไปที่สมองเนี่ยมันมาจากcarotid ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณ A อาจจะมีหินปูนที่ internal carotid artery ที่เอาเลือดไปเลี้ยงสมองเนี่ย แล้วตอนมีหินปูนเนี่ยเลือดเนี่ยอาจจะไหลแบบไม่มากเท่าที่สมองต้องการใช่ไหมครับ แล้วตอนสมองมันต้องการเลือดมากๆเนี่ย แต่ว่าเลือดมันไหลแบบ ไม่ค่อยแรงเลยไหลน้อยเพราะมันมีหินปูนเกาะอยู่ที่เส้นเลือด carotid ตรงนี้เนี่ยสมองจะไม่ได้รับเลือด เพียงพอเป็นระยะระยะทำให้คุณ A เนี่ยมันมีอาการเหมือน stroke นะครับ แต่ไม่ใช่ stroke ใช่ไหมครับ เพราะว่า ถ้าเป็น stroke ในอาการเนี่ยจะ มี injury จะมีอาการแบบถาวรเลย แต่ตอนคุณเอไปถึงโรงพยาบาลเนี่ย อาการทุกอย่างในร่างด้านซ้ายของร่างกายของเขากลับเป็นเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยอาการของเขาไม่ถาวรเขาโชคดีที่เป็น transient ischemic attack คือเซลล์ในสมองหรือทิชชูในสมองเขาเนี่ย มันยังไม่ตายนะครับ เพราะฉะนั้นมันอาการของเขาไม่ถาวรนะครับ โอเค เราพูดถึงเลือด มันเลี้ยงสมองเราพูดถึงอะไรต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเลือดนี่เป็นสิ่งที่สำคัญใช่ไหมครับ อะไรมันอยู่ในเลือดผมพูดหลายครั้งแล้วนะครับ ออกซิเจนอยู่ในเลือด nutrient ต่างๆ หรือสารอาหารต่างๆ ในเลือด วิตามิน อิเล็กโทรไลต์เกลือแร่ต่างๆเนี่ยมันอยู่ในเลือดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้ทุกอย่างโดยเฉพาะออกซิเจนนะครับ ร่างกายของเราต้องการหมดรวมทั้งสมองของเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เลือด เราต้องการเลือดที่จะไปหล่อเลี้ยงสมองไป nourish สมองทำให้เรา ทำให้เอาสารอาหารต่างๆ ออกซิเจน แล้วก็อิเล็กโทรไลต์ต่างๆเนี่ย มาหล่อเลี้ยงสมอง มาหล่อเลี้ยงเนื้อเยื่อของสมองของเรานะครับและอย่างที่บอกเนี่ย ถ้าสมองขาดเลือดนานๆเนี่ย มันจะมีเซลล์หรือว่าเนื้อเยื่อของสมองนี่ตายลงจะตายนะครับ และตอนเนื้อเยื่อหรือเซลล์ในสมองตายลงเนี่ย อันนี้เนี่ย คือ stroke นะครับ อันนี้คือ permanent damage คือว่าเป็น injury ที่กลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะครับ แต่ว่าคุณเอโชคดีที่เขาเป็นแค่ transient ischemic attack คือว่าเลือดมันหยุดไหลไปที่สมองหรือไหลไปที่สมองไม่เพียงพอแค่เป็นระยะระยะนะครับ แต่ว่าเซลล์หรือว่าทิชชูหรือว่าเนื้อเยื่อในสมองนั้นมันยังไม่ตายลง แล้วภาวะนี้นะครับภาวะ transient ischemic attack หรือว่า สมองขาดเลือดชั่วคราวเนี่ย อันนี้เนี่ยเราก็เรียกอันนี้ได้ว่า mini stroke นะครับ บางคนเรียก transient ischemic attack ว่า mini stroke นะครับ แล้วก็ transient ischemic attack เนี่ยหรือว่าภาวะสมองขาดเลือดชั่วคราวเนี่ย มันเหมือนpathology ของมันเนี่ยมันเหมือนกับอีกโรคหนึ่งนะครับ มันเหมือนกับอะไรที่เกิดขึ้นในหัวใจของเรานะครับ หัวใจของเราเนี่ยตอนมันขาดเลือดชั่วคราวชั่วคราวเป็นระยะเนี่ย อันนี้เราเรียกว่าmyocardial ischemia นะครับ myocardial ischemia นะครับ อันนี้คือ จะทำให้บางครั้งบางคนเนี่ยจะมีการเจ็บหน้าอกแบบแป๊บๆบางครั้งนะครับ การเจ็บหน้าอกแบบชั่วคราวเนี่ยเราเรียกว่า angina pain นะครับ เจ็บหน้าอกชั่วคราวคือเลือดเนี่ย คือเลือดที่บนหัวใจเนี่ยเลือดที่มาเลี้ยงหัวใจเนี่ยมันมาเลี้ยงหัวใจไม่เพียงพอเป็นระยะระยะสักแป๊บหนึ่งสักแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นเพราะว่า หลอดเลือดที่เอาเลือดมาหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อของหัวใจเนี่ยอาจจะมีหินปูนเกาะอาจจะมีไขมันเยอะเนี่ย จนเอาเลือดเนี่ยมาหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจไม่พอโดยเฉพาะถ้าเราออกกำลังกายถ้าเราแบบกำลังยกของเนี่ยหัวใจเราต้องปั๊มแรงขึ้นใช่ไหมครับหัวใจต้องการเลือดมากขึ้น แต่ถ้า coronary artery หรือว่าหลอดเลือดเนี่ยที่เอาเลือดเนี่ย เอาออกซิเจนต่างๆเนี่ยมาหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยมันมีหินปูนเกาะมากเกินไปและมีไขมันมากเกินไปเนี่ย หัวใจเนี่ย มันจะไม่ได้รับเลือดเพียงพอตอนหัวใจของเราเต้นแรงขึ้นแรงขึ้นตอนเราออกกำลังกายตอนเราใช้แรงเนี่ย มันไม่ได้ออกซิเจนมันไม่ได้เลือดมันหล่อเลี้ยงมันมากพอเนี่ย มันก็จะเกิดการเจ็บปวดแบบแป๊บๆใช่ไหมครับอันนี้เราเรียกว่า angina pain การเจ็บปวดแป๊บๆของหัวใจเราเรียกว่า angina นะครับ อันนี้ pathology เดียวกันเลยครับกับ transient ischemic attack นะครับ transient ischemic attack คือสมองรับเลือดไม่เพียงพอแบบ เป็นระยะระยะ ที่หัวใจ myocardial ischemia หรือ angina pain เนี่ยคือหัวใจเราเจ็บหัวใจเป็นเพราะเนี่ยหัวใจเราเนี่ยไม่ได้รับเลือดเพียงพอเป็นระยะระยะนะครับเพราะฉะนั้นสองอันนี้นะ transient ischemic attack กับ myocardial ischemia เนี่ยที่ทำให้เกิด angina pain เนี่ย pathology เหมือนกันเลยนะครับ แต่อันนึงเกิดขึ้นที่สมอง อันนึงเกิดที่หัวใจนะครับ และถ้าเราไม่ healthy เนี่ยหัวใจของเรานะครับ ถ้ามันมี ไขมันอุดตันที่ coronary artery หรือมีหินปูนมากเกินไปที่ coronary artery หรือ artery เนี่ยหรือหลอดเลือดที่เอาเลือดมาเลี้ยงหัวใจของเราเนี่ย ถ้ามีหินปูนมากเกินไป แล้วก็หัวใจไม่ได้รับเลือดแบบเพียงพอนานเข้านานเข้าเนี่ย คนไข้ก็จะเป็นอะไรที่เราเรียกว่า myocardial infarction นะครับ และ myocardial infarction คือเซลล์ของหัวใจเนี่ยมันตายลงแล้วนี่จะเป็นการบาดเจ็บแบบถาวรเลย การปั๊มของหัวใจเนี่ยจะไม่มีวันเหมือนเดิม จะไม่มีวันเหมือนเดิมเหมือนเมื่อก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นคุณ A นะเขาโชคดีมากเลยนะครับ ที่เขาเป็นแค่ transient ischemic attack หรือว่าภาวะ สมองขาดเลือดเป็นระยะระยะนะครับเขาไม่ได้เป็น stroke อันนี้เขาโชคดีมากเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเขาเป็น stroke เนี่ยอาการที่เขาเป็นจะเป็นอาการถาวรเลยนะครับ เพราะว่าเซลล์ในสมองหรือว่าเนื้อเยื่อในสมองมันจะตายนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้รับเลือดเพียงพอนานๆเข้านานเข้านานเข้านะครับ แต่ว่าคุณเอเนี่ยในสมองเขาเนี่ยมันไม่ได้รับเลือดเพียงพอแค่เป็นระยะระยะ แต่เซลล์ในสมองจะไม่ตายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาขยับเคลื่อนด้านซ้ายของเขาไม่ได้เนี่ยมัน reversible มันแค่เป็นมันไม่ถาวรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนมากในคนไข้ตอนเป็น transient ischemic attack เนี่ยอาการต่างๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่นานกว่า1ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย1ชั่วโมงต่อมาหรือ2ชั่วโมงเนี่ยเขาจะเริ่มขยับเคลื่อนได้ใหม่เขาเริ่มจะทุกอย่างจะเริ่มเหมือนเดิมใหม่นะครับแล้วก็เหมือนใน scenario เนี่ยตอนแรกคุณเอขยับเคลื่อนแขนไม่ได้ขาไม่ได้ขาด้านซ้ายไม่ได้นะครับ แต่ตอนภรรยาเขาพาเขาไปที่โรงพยาบาลเนี่ยทุกอย่างกลับเป็นเหมือนเดิมหมดนะครับ อันนี้ transient ischemic attack ถือว่าคุณเอนี่โชคดีมากนะครับ คือถ้าใครเป็น transient ischemic attack นะครับ คือมันเป็นคล้ายๆกับคำเตือนของเรานะครับ เป็น warning นะครับ ให้คนไข้ที่ unhealthy เหมือนคุณเอเนี่ยเปลี่ยนวิถีชีวิตนะครับ เริ่มทานอะไรที่มีคุณค่า เริ่มออกกำลังกาย เริ่มมี active lifestyle นะครับ เป็นคล้ายๆกับโอกาสของคนไข้เนี่ยที่ให้คนไข้เขาป้องกัน stroke ได้หรือว่าเปลี่ยนวิถีชีวิตให้ตัวเอง healthy ให้ตัวเองลดน้ำหนักลงให้ตัวเองแบบป้องกัน stroke ได้นะครับแต่ถ้าเป็น stroke เนี่ยทุกอย่างมันจะ permanent ใช่ไหมครับ ถ้าเป็น stroke ถ้าคุณเอเป็น stroke ในป่านนี้เขาจะขยับเขยื้อนแขนด้านซ้ายเขาไปต่อไปไม่ได้เลย ด้านซ้ายของร่างกายของเขาเนี่ยจะมีปัญหาไปตลอดเลยแต่คุณเอเป็นคนที่โชคดีมากเลยนะครับ และผมหวังว่านะครับท่านจะมีเวลานำข้อมูลเหล่านี้เนี่ยไปคุยกับ primary care doctor ของท่านนะครับ เพื่อหาข้อมูลมากขึ้นเกี่ยวกับ transient ischemic attack กับ stroke นะครับ โดยเฉพาะผมอยากให้ท่านคุยกับ primary care ของท่านหรือว่าหมอประจำบ้านของท่านเกี่ยวกับวิธีการป้องกัน stroke นะครับ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ แล้ววิดีโอต่อไปนะครับ เราจะมาคุยกันต่อกับ stroke นะครับเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับอาการต่างๆ symptoms นะครับ แล้วก็ส่วนมากนะครับอาการต่างๆเนี่ยจะเกิดขึ้นที่ตาหรือการมองเห็นนะครับ ส่วนมากในคนไข้ตอนเริ่มเป็น stroke จะเริ่มมองอะไรไม่เห็นประมาณสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ยจะรู้สึกแบบเหมือนแบบตาบอดไป1ชั่วโมงแล้วอยู่ดีตาจะเริ่มมองเห็นใหม่ครับทำไมนะครับ เพราะว่าเลือดเนี่ยจากหัวใจนี่ที่ขึ้นมาเลี้ยงสมองเนี่ยนะครับ ส่วนมากเนี่ยมันเข้าไปใน internal carotid แล้วมาที่สมองใช่ไหมครับ branch แรกนะครับของ internal carotid artery เนี่ยเป็น branch ที่เส้นเลือดที่เราเรียกว่า ophthalmic artery นะครับ ophthalmic artery นี่เป็น branch แรกของ internal carotid แล้วมันจะมาเลี้ยง ตาเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนไข้มี plaque หรือมีหินปูนเกาะที่ carotid artery เนี่ยบางครั้งในเลือดมันจะไหลมาที่ ophthalmic artery ไม่พอหรือเป็นระยะระยะเนี่ยทำให้เลือดเนี่ยมันมาหล่อเลี้ยง เนื้อเยื่อหรือทิชชูที่ตาไม่เพียงพอเนี่ยทำให้คนไข้ถ้าเป็น transient ischemic attack เนี่ยอาจจะแบบมองอะไรไม่เห็นหรืออาจจะคล้ายๆตาบอดเป็นระยะระยะนะครับ อันนี้คือสาเหตุที่ถ้าคนไข้เป็น transient ischemic attack เนี่ย ส่วนมากอาการแรกเนี่ยคือตาจะเริ่มมองไม่เห็น เพราะว่าinternal carotid เลือดที่จะมาสมองใน branch แรกคือ ophthalmic artery ที่มาเลี้ยงตาเรานะครับ อันนี้คือสาเหตุที่คนไข้ที่ใครเป็น transient ischemic attack เนี่ยจะเริ่มมองไม่เห็นก่อนนะครับ คุณ A เนี่ย ท่านทายได้ไหมคุณ A เนี่ย เส้นเลือดอะไรนะครับ เส้นเลือดอะไรมีปัญหานะครับ ผมจะอธิบายในวิดีโอหน้าเนี่ยว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณ A แต่ว่าแค่บอกว่าก่อนเนี่ย เขาอาจจะมีหินปูนใน middle cerebral artery นะครับ middle cerebral artery คือเป็นจุดที่ทำให้คุณ A เนี่ยมีอาการต่างๆเกี่ยวกับแขนด้านซ้ายเกี่ยวกับตาของเขาเนี่ยที่หมุนไปด้านขวาอะไรต่างๆผมจะอธิบายอันนี้ในวิดีโอหน้านะครับ แต่คุณ A เนี่ยเขามีปัญหาเกี่ยวกับ middle cerebral artery ของเขาที่ไปเลี้ยงสมองนะครับ วิดีโอหน้านะครับผมจะอธิบายเกี่ยวกับ pathology มากขึ้นเลยว่าทำไม transient ischemic attack จะเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญวิธีการดูแลรักษาตัวเองนะครับ และวิธีการเปลี่ยนวิถีชีวิตให้เรา healthy มากขึ้นวิธีอาหารการกินของเรา และการสำคัญในการออกกำลังกายของเขาแล้ว keep active เพื่อจะ prevent transient ischemic attack หรือภาวะสมองขาดเลือดชั่วคราว และที่สำคัญ ป้องกัน stroke นะครับ ผมนายแพทย์จักรีวัชรครับเจอกันคราวหน้านะครับ